อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้ก็มาถ่ายทำปลาหมอสีสวยงามที่เจ๋วใจอีกครั้งนะครับสวัสดีพี่เพ็ญเจ้าของร้านนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีปลาสวยงามอะไรแนะนำเอ่ย
ตัวนี้เพิ่งเอามาลงได้สองวัน ตัวนี้เป็น เอฟ สอง นะคะ
อ่าครับผม
ตัวนี้หัวไม่โตแน่นอน แต่ว่าจะได้รายละเอียด
ครับ ครับ
มุกข้ามหัวข้ามปาก
ครับ
คือรายละเอียดขั้นเทพเลยสวย
ครับผม
เป็นปลาอายุสิบเดือน
ครับ
ไซส์ประมาณแปดนิ้วนะคะ
ครับ
อ่า ตัวนี้ก็สวย
ครับผม
เป็นปลามุกเนื้อซึมแดง
ครับ อืมแต่สวยนะครับ
ส่วน สวยเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูใกล้ๆนะเผื่อโคเซอร์อ่าดูครับ
อืม ค่ะ
อ๋อมันดูสมส่วนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็
เจ๋งเลยฮะ
ชอบสไตล์นี้ก็เข้ามาดูตัวจริงได้ตลอดนะคะ
อ่าได้ครับผมอ่าครับ
ส่วนตัวล่างก็เป็นเอฟ
อ่าตัวล่างนะครับครับ
สอง ตัวล่างเป็น เอฟ สอง เหมือนกันอ่า
อ่าโชว์ตัวหน่อย
ตัวนี้
หัวโตเลยนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นปลามุก เนื้อชมพู นะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้อายุหนึ่งปี
ครับ
ไซส์ประมาณเก้านิ้วได้อะค่ะ ตัวนี้ประมาณนี้เลย
อ่าครับผม อืม อ่ามีกินอาหารโชว์ก่อนนะครับนี่โอ้โหกินดีด้วยครับปลาสุขภาพดี
อ่า คือปลาพวกนี้เป็นปลาที่ตะกะแข็งแรง ถ้าปลาตัวไหนตะกะเนี่ย
ครับ
เขาจะแข็งแรงมากแล้วเขาก็จะเดินไซส์ได้เร็ว
ครับผม อืมหัวมาแล้วนะครับ
ที่ร้าน ที่ร้านเราให้กินอาหารเม็ดนะคะ ฝึกให้กินอาหารเม็ดหมดเลย
อ่าครับผม ครับ
นะคะ
เป็นอาหารเม็ดหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปโซนต่อไปนะครับ อ่าครับ
ปลาลอกที่ร้านอยู่สองตัวนะคะ
ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นปลาไซส์หกนิ้ว
ครับ
ค่ะ ก็คือราคาก็จะเขียนไว้ทุกตัวเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจตัวไหนก็
โอ้สวยนะครับ
ก็เข้ามาดูได้ ตัวนี้จะออก
เนื้อเขาชมพูเนี่ยฮะขาวๆสวยมากราคาไม่แรง
อ่า ใช่ อ่าจะเป็นดู
เอฟ สองด้วยพันสองเอง
จะเป็นส้มอ่อน ตัวนี้จะส้มอ่อนนิดนึง
ครับ
ส่วนตัวนี้ข้างล่าง ตัวนี้ลอกเคลียร์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ละ
ครับผม
อ่ะ ตัวนี้ก็คือจะเหลือปรับปลายนิดหน่อย ลอกเคลียร์สวยเลย ตัวนี้ใช้ได้
ครับ
เป็นส้มแดงเลย
ครับ
หัว หัวไม่เล็กแน่นอน ตัวนี้เป็นปลาไซส์ห้านิ้วค่ะ
ครับ ครับ
เป็น เอฟ สอง เหมือนกัน
แล้วทางบ้านเขาอาจจะถามว่า ให้อาหารตัวไหนที่พี่เพนให้แล้วมันหัวหัวแบบสวยเลย
อ่า ที่ จริงๆนะคะ
อ่าเดี๋ยวดูแนะนำเรื่องอาหารด้วยนะฮะ
จริงๆปลานะคะ เรื่องอาหารเนี่ยมันอยู่ที่สายเลือดสายพันธุ์ปลาแต่ที่ฟาร์มเราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ
ครับผม ครับ อืมครับยี่ห้อควิกนะครับควิก
เอ่อ ยี่ห้อพริกแดงเนี่ยแหละค่ะ
อ่าครับผม
คือลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนยี่ห้อนะคะ พอปลาอายุเริ่มกินอาหารเม็ดได้เนี่ย ตั้งแต่สองเดือนเราจะฝึกให้กินอาหารเม็ด
อ่าครับ ครับ
ปลากินอาหารยี่ห้อนี้ได้จนตายนะคะไม่ต้องไปเปลี่ยน
ครับ
ไม่ต้องไปกลัวว่าปลาเขาจะเบื่ออาหารหรืออะไร
อืม ครับ
ปลากินได้กินได้ตลอดชีวิตก็คือแนะนำเป็นยี่ห้อนี้
ครับผม
เพราะฟาร์มเราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ
อืม ครับ
อ่ะก็ในเรื่องของอาหารก็ไม่ไม่ต้องยุ่งยาก
อ่าสวยนะครับตัวนี้เหมือนฟอร์มดีนะฮะเนี่ยว่ายว่ายดีด้วยว่ายเล่น
นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้โอเคเลย
กระจก ครับ
สวยลูกค้าถามเยอะเลย เพราะว่าเขาเพิ่งมาลอกเคลียร์ใช้เวลาลอกแค่สิบสองวันเอง
อ่าครับผม
เคลียร์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
อ่าก็
อ่าต่อไปตัวเนี้ยครับผมข้างๆเขา
อ่าตัวนี้ก็เป็น เอฟ สอง เหมือนกัน
ครับผม
ตัวนี้ก็เพิ่งเอามาลงเมื่อวานนี้ ตัวนี้เป็นปลาไซส์ห้านิ้วครึ่ง เป็น เอฟ สอง ก็คือเป็นสไตล์ มุกแดง อ่าเนื้อเนื้อเขาจะแดงนิดนึงตัวเนี้ย
ครับ
หัวหัวไม่เล็กหัวใหญ่
ครับ
ลักษณะหัวพุ่งยื่นนะคะ
อ่าดูใกล้ๆเลยนี่คู่กันเลยฮะสวยทั้งคู่เลยอ่ะ
ก็ จริงๆ อ่า จริง ๆ ตัวนี้ราคาพันแปดที่ไม่ได้เขียนราคาลืมเพราะว่าเพิ่งเอามาลงเมื่อวาน
อ๋อครับ คืออันนี้แบบเกรด A ทั้งคู่เลยใช่ไหมอย่างนี้
อ่าตัวนี้เกรด A ตัวนี้เกรดรอง
อ่าครับผม
ตัวนี้เกรดรอง แต่ถามว่าตัวนี้มันก็ติดตรงเรื่อง mark
อ่าครับ
เรื่อง mark เขาเวลาลอกเนี่ย mark เขา มันหนาไปหน่อยนึง
อ๋อแต่ก็สวยเหมือนกันนะฮะ
แต่ก็สวยก็คืออยู่ในเกณฑ์สวย
แต่ถ้าตัวนี้ทั้งสีทั้งมาร์กไอหัว
อืมใช่
เทพเลยนะฮะตัวนี้
ใช่ค่ะ ถือถือว่าโอเค
เอาไปประกวดได้ครับ
อยู่ในเกรดเกรดสวย
คือผมทราบมาว่าลูกค้าที่ซื้อจากพี่เป็นไปแทบทุกคนเลยเขาไปประกวดแล้วเขาได้ถ้วยได้อะไรชนะกันเต็มเลยนะฮะ
ค่ะ มีมีแต่อันนั้นคือจะเป็น flower horn ช่วงที่
อ่าครับผม
เมื่อสามปีที่แล้วจะมีน้องเอ่อเป็นคือเขาจะชอบมาซื้อปลา
อ่าครับ
สายคือของสายของเราเนี่ยเป็นสาย เอฟ ที Super Perfect
ครับ ครับ
สายหัวโหนกเนื้อเก่าปลาพวกนี้เขาจะเดินไซส์ไปตามอายุ
ครับ ครับ
แล้วเวลาโตเนี่ย คือคือเขาจะประกวดในรุ่นไซส์ใหญ่
ครับ
จะได้รางวัลในรุ่นไซส์ใหญ่นะคะเขาจะสู้ปลาในรุ่นไซส์เล็กไม่ได้
ครับ อ่าครับ
ไซส์หกนิ้ว อันนั้นน่ะเราสู้เขาไม่ได้
ครับ
เพราะว่าไซส์เล็กเนี่ยก็จะเป็นประเภทปลารุ่นใหม่ที่เขาเพาะมาแล้วหัวมันจะดีดมาเร็วมาก
ครับ
ประเภทเป็นพวกเหมือนโหนกน้ำผสม
อื
อันนั้นหัวเขาจะมาเร็ว
ม อ๋อครับ
แต่โหนกเนื้อเนี่ยหัวมันจะเดินตามไซส์
ครับ ครับ แล้วกรณีโหนกน้ำเนี่ยหัวเขามาไวแล้วมันจะมีโอกาสแฟบลงไหมหรือว่าถ้ามาแล้วก็ใหญ่ตลอดเลยฮะ
แล้วก็ อ่า โหนกน้ำเนี่ยคือถ้าเขาเจออากาศเหวี่ยง อากาศเย็น
ครับ
เขาก็ยุบได้ยุบบางตัวเนี่ยยุบเหมือนลูกโป่งแฟบๆเลย
ครับ ครับ
แต่เขาก็จะขึ้นมาเขาก็
ครับ
พองมาเหมือนเดิม ถ้าอากาศเริ่มอุ่นนะคะ แต่ว่าโหนกน้ำเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ที่เขาแนะนำกันก็ให้ใส่ฮีตเตอร์
ครับ อ่าครับผม
เพราะว่าหัวเขาจะได้ไม่ยุบแต่ปลาที่ร้านเรานะคะ
อืม
ไม่ไม่แนะนำเรื่องการใช้ฮีตเตอร์เลย
ครับ
เพราะว่าเราเลี้ยงปลาเป็นระบบ open ปลาเราแข็งแรง
ครับ
เอ่ออากาศเย็นช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ถึง ยี่สิบ องศาหัวปลาเราก็ไม่ได้drop ลง
ครับ
นะคะ เอ่อ ที่ร้านจะใช้ฮีตเตอร์กรณีปลาเป็นจุดขาวเท่านั้น
ครับ
แนะนำลูกค้าแต่ถ้าไม่มีฮีตเตอร์ก็ไม่เป็นไรเรารักษาด้วยวิธีอื่นได้
เหมือนว่าบางทีถ้าเราเลี้ยงในบ้านยิ่งสบายใหญ่เลยคืออากาศไม่สวิงด้วยจริงไหมฮะในบ้านอ่ะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ปลาปลาพวกนี้อุณหภูมิสามสิบองศาเนี่ยเขาอยู่ได้สบายสบายแต่ร้อนมากเขาก็ไม่ได้ชอบนะคะสามสิบสองขึ้นไปเนี่ยก็ไม่คุ้น
ครับ อ่าเข้าใจครับ ตัวอาจจะเปื่อยหรือเป็นโรคได้เลยนะฮะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่าครับ
คือโรคบางอย่างเนี่ยมันก็มากับน้ำ
ครับผม
อย่างพวกจุดขาวเนี่ยมันจะมีเชื้อฝังที่ตู้พออากาศเย็น
อ่า น้ำเย็นอ่าโอเคครับ
มันก็จะเกิดเชื้อขึ้นไปเกาะที่ตัวปลาแต่ตรงเนี้ยลูกค้าเนี่ยถึงไม่ได้ซื้อปลาร้านเราแต่ถ้ามีเบอร์ของของพี่พี่เพนนะ
ครับผม ครับ อ่าติดต่อสอบถามได้
จะโทรมาถามอะไรเงี้ยยินดีให้ความรู้นะคะตรงนี้ไม่หวงเลย
ครับผม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ ก็ก็ก็อย่างที่บอกทางลูกค้าที่ซื้อไปด้วยพี่ก็จะให้เบอร์ติดต่อตลอดอยู่แล้ว
ครับ อ่าครับผม
ค่ะ
สวยครับอ่าก็คือร้านพี่เพนเนี่ยปลาแต่ตัวจะสวยมากมีรางวัลการตีเลยนะครับ
อืม
อ่านะครับ
ก็ก็มีลูกค้าที่ซื้อ flower
ไปประกวดไปปั้นได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องก็ตอนนี้ อ่ะตัวนี้ก็เพิ่งเอามาลงใหม่
อ่าครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยนะฮะอ๋อหัวหัวมากเลยนะครับดูเห็นไหมฮะ
อ่าได้ค่ะน้องน้องเข้าไป ตัวนี้เขาจะหัวใหญ่เหมือน flower เลย
ครับ
ตัวนี้หัวใหญ่มาก
อืม
อืมตัวนี้
นี่ไซส์เขาจิ๋วนะเนี่ยประมาณเนี่ยฮะเห็นนะ
ไซส์สี่นิ้วค่ะไซส์สี่นิ้ว
สี่นิ้วเองจิ๋วมาก
ตัวนี้ไซส์สี่นิ้ว
เทียบกับนิ้วมือนะฮะ
อืม
เล็กมากแต่หัวมาแบบโอ้โห
ก็ ค่ะตัวนี้ก็คือไซส์เนี่ยไซส์สี่นิ้ว
ใช่ครับจิ๋วมาก
สี่นิ้วตัวนี้หัวใหญ่ห
น่ารักเลยฮะ คัรับ
วใหญ่กว่า flower
อ่าสองห้าเองซื้อทีจบเลยฮะ
ค่ะ
จบเลยไม่ต้องลุ้นว่าหัวมาไม่มาสีมาไม่มาอย่างเงี้ยจบเลยนะฮะ
แต่หัวหัวมาแน่นอน
มาแน่นอน
อ่าส่วนตัวนี้รายละเอียดมุกสวย
ครับ ครับ
แต่หัวหัวหัวไม่มี
ครับ
หัวไม่ขึ้น
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบสไตล์ไหนแต่ตัวนี้มุกสวยรายละเอียดก็ขั้นเทพเหมือนกันแต่ว่ามุกไม่ข้ามหน้า
อ่าครับผม ครับ
ประมาณนี้เลย
อืมได้ครับอ่าเดี๋ยวครับต่อมาตัวนี้นะครับ
แล้ว ค่ะ
อ่านี่สวยเลยนะฮะ
อ่าตัวนี้เป็นกัมฟา
ออกแดง
เอฟ สอง ออกแนวส้มแดง
ๆครับผม
แล้วก็ไซส์ประมาณสี่นิ้ว
ครับ
ไปหลบมุมเพราะว่า
อ่าหลบมุมนะโทษทีนะอ่าโชว์ตัวหน่อย
ตัวตัวนี้เพิ่ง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 เอามาลงเขาก็จะกัมฟาเนี่ยเขาจะเป็นปลาที่เวลาย้ายที่เนี่ย
ครับ
มันจะมีปัญหาเรื่องเรื่องการหลบมุมการกลัวเป็นไปได้แต่เขาต้องปรับตัวนิดนึง
ครับผม ครับ
วิธีการปรับตัวก็
ครับ
มีหลายวิธีถ้าลูกค้าสงสัยอะไรก็โทรมาถามได้
อ่าเดี๋ยวเขาก็โผล่มาโผล่แล้ว
อ่าแต่ตอนนี้เขาเขาเริ่มออกมาแล้ว
เริ่มออกมาแล้วโอเคครับ
เริ่มออกมาแล้ว
ก็เหมือนถ้าย้ายบ้านอะไรก็ให้เวลาเขาปรับตัวหน่อยสัก
อ่า ใช่ถูกต้อง
สัปดาห์หนึ่งก็ได้อ่ะไม่ต้องรีบไปสองสามวันสัปดาห์หนึ่งกำลังดีนะฮะ
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้ตัวนี้เขาก็โอเคไม่ได้กลัวอะไรมาก
ครับ อ่านี่ก็มาต่อหินแล้วเล่นเล่น
เขา เขาเขาเขาก็ออกมาปกติแล้ว
อ่านี่ป่ะเล่นหินแล้วอ่าโอเคแล้ว
เนี่ยก็โอเค ตอนนี้บอกเลยส้มส้มจัดส้มแดงเลยหัวใหญ่
ครับ ครับ ครับ
หัวใหญ่แน่นอน
อ๋อคือสีส้มแป๊ดแนวจี๊ดๆราคาก็นี่ไม่แรงนะครับกำลังดี
อ่า เขาเขา เขาเรียกว่า two-tone
สมราคาอ่าโอเคนะครับ
อ่ะ
two-tone ในที่นี้เป็นสีแดงกับ
สี ส้ม
ส้มกับแดงป่ะฮะอ๋อโอเคครับ
ใช่ค่ะถูกต้องเป็นส้มแดง
อ่า
ประมาณนี้
อ่านะครับท่านผู้ชมทางบ้านจะได้ทราบนะครับว่า two-tone เป็นยังไงอ่าดูนี่ฮะดูใกล้ๆนี่มาหากล้องด้วย
อ่า ก็
สวยเลยนะครับ
ค่ะ
อ่าต่อไปครับผมพี่เพนแนะนำต่อฮะ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นปลาเกรดที่มันหลุดไซส์เป็นไซส์โตแล้วซึ่งเราก็จะ
ครับผม
drop ราคามามันก็จะมีปนทั้ง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง
ครับ
ซึ่งอย่างตัวเนี้ย ราคาพันห้า
ครับ
ลูกค้ามาซื้อเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ลดให้อีก
อ่าครับ
อ่าตัวเนี้ยบอกเลยว่าหัวโต
ถ้าคุยถูกใจถูกคอรู้เรื่องอ่ะพี่เพนใจดีนะครับร้านนี้คือเจ้าของใจดีด้วยนะฮะลดได้นะครับหลังไมค์เลย
อ่า อ่าคือตำหนิเขาก็หัวเบี้ยวด้วยกำฟาเนี่ยเวลาเขาเบี้ยวก็คือเบี้ยวตลอดชีวิต
ครับ อ๋อครับ
ไม่ไม่ใช่หัวยุบนะคะเบี้ยว
อ่าครับ
เบี้ยวก็คือเบี้ยวตามนี้เลย
ครับ อ่าครับ
อ่าอย่างตัวนี้เป็น เอฟ สอง
ครับ
อ่าไซส์ก็ หกนิ้ว
ครับ
ตัวนี้ก็เป็น เอฟ หนึ่ง นะคะ
ครับ
ราคามันก็คือเวลาถ้าเป็นปลาเกรดรองเนี่ย
ครับ
โตราคามันจะ drop ลงมา
อ่าครับ
แน่นอนอ่าอย่างตัวนี้ก็โอเคถ้าลูกค้าต้องการเลี้ยงปลาที่เป็นแบบไซส์โตโชว์เลยปลาร้านเราเนี่ยบอกเลย
ครับ จบเลย
ไม่ต่ำกว่าสิบนิ้วโต
อ่าครับแต่แต่เขาเบี้ยวก็ไม่ได้น่าเกลียดนะมัน
ใช่ค่ะ
นิดหน่อยถ้าไม่คิดมากนะฮะ
มันก็คือเบี้ยวนิดหน่อย
นิดหน่อยเราก็พูดตรงๆอ่าครับ
อ่าคนที่เพาะกำฟาเนี่ยจะรู้แหละว่าเลี้ยวคำว่าเลี้ยวเนี่ยก็คือหัวมันจะเบี้ยวได้
อ่าครับผมครับ
ในอนาคต อ่าก็ตามนั้นเลย
ครับ
ก็ก็จะมีเกรดตัวนี้พอดีตัวนี้เพิ่งขายไป
อ่าตัวต่อไปครับ เพิ่งขายไปโล่งเลยนะฮะอ่านี่ฮะ
อ่าแล้วก็เหลือ ก่อนน้องเข้ามาเนี่ย อ่าตัวนี้ก็เป็น เอฟ หนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ก็มีตำหนิตรงปากปากเขาสั้น
ครับ
เนี่ยตัวตัวนี้แต่ว่ารายละเอียดอย่างอื่นสวยใช้ได้
อ๋อ โอเคครับ
ก็เนี่ยราคาก็เลย
ปากสั้นบางคนว่าอาจจะมองมันน่ารักอีกแบบก็ได้
อ่า ใช่
นะฮะ
ลูกค้าบอกเอ้ยทำไมมันมันสวยนะแต่ทำไมราคานี้ก็เพราะว่าเขามีตำหนิถ้าปลามีตำหนิเราก็จะลดราคาให้อยู่แล้ว
อืม อ่าครับแล้วก็ พูดตรงๆไม่หลอกลูกค้ากันนะฮะ
อ่าคือปลาตัวไหนมีตำหนิบอกเลย
ครับผม
ตามนั้น
ครับ
อ่ะอย่างอ่ะยกตัวอย่างอย่างไอตัวเนี้ยน้องอาจจะถ่าย
อ่าครับผมมาดูตัวล่างนะฮะครับ
ถ่ายตัวเนี้ยเป็นปลาที่แก่ที่สุดในร้านอายุสองปีครึ่ง
ครับ
ตัวเนี้ยหัวเบี้ยวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไอ้เบี้ยวแน่นอน
ครับ
แล้วก็ ตัวนี้เป็นปลาที่ไซส์ใหญ่สิบนิ้วเนี่ย
ครับโหแต่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
น้องดู เอฟ หนึ่ง คือร้านเราเนี่ยรับประกันเรื่องไซส์เลย
ใหญ่มากครับดูมือผมดิมือผู้ชายอ่ะใหญ่ๆโหเนี่ย
อ่า ค่ะ ก็เนี่ยบอกเลยว่าคือปลาร้านเราเนี่ยไซส์สิบนิ้วแน่นอนเวลาโตเต็มที่
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราเน้นเรื่องคุณภาพปลาความแข็งแรง
อ่าครับ
ก็อย่างที่บอกอะค่ะถ้าลูกค้าสงสัยอะไร คือไม่เป็นลูกค้าที่ร้านก็โทรมาถามได้นะคะ
ครับ
ตามเบอร์ที่ที่ที่น้องเขาให้ไว้
ได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ท้ายรายการอีกทีนะครับ
ได้ค่ะ ก็ตอนนี้
โอ้สวยเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เหลือปลาประมาณนี้เพราะว่า
อ่า
เพิ่ง
ไปหมดแล้วอ่าเพิ่งขายออกไปหมดแล้วเพราะว่าเป็นปลาที่สายเลือดดีประกวดก็ลูกค้าเอาไปชนะหลายเจ้านะครับอ่าโอเคนะครับ
เพิ่งขายออกไป ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็มีน้องที่เอาไปประกวดแต่รุ่นนั้นจะเป็น
ใช่ครับ
Flower Horn
อ่าครับผม
ซึ่ง อ่าเป็นเป็น
ครับ
เขาเรียกว่า Super Perfect ของสายเรานะคะเราจะเน้นสายสายสายเลือดเก่า
ครับผม
เป็นโหนกเนื้อนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะไม่เอาโหนกน้ำผสมในสายเลือด
ครับ ครับ ครับ
เราเราเน้นเรื่องตรงนั้นเลยนะคะเรื่อง
ก็ ช่วงโควิดนี้ไม่มีอะไรทำก็เลี้ยงปลาเพลิดเพลินนะครับเดี๋ยวโควิดหายก็เอาไปประกวดได้นะฮะก็ขุนไป
อ่าได้ค่ะ ค่ะ
อ่ะสนใจติดต่อพี่เพ็ญได้นะครับพี่เพ็ญอ่าครับ
คือ คือตอนนี้พี่บอกเลยว่าร้านที่เปิดทุกวัน
อ่าครับ
มาได้ตลอด
ครับ
ถึงโควิดพี่ก็มาเปิดทุกวันลูกค้าสะดวกก็มาดูได้นะคะหรือทักเบอร์
อืม
add ไลน์ได้แล้วก็ ทักมาแล้วเดี๋ยวพี่ส่งคลิปไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่าครับผมได้ครับอ่าวันนี้ก็ขอบพระคุณพี่เพ็ญมากนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับอ่าสวัสดีครับ
อ่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวจะอัปเดตปลาหมอสวยงามเรื่อยๆนะครับครับสวัสดีครับครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ